ขอบคุณการกดติดตามด้วยนะคะชอบอะไรจ๊ะ โอ้ยหัวใจจะวาย วายอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย น่ารักจังเลยครับขอบคุณครับ ฉันรู้นะพวกเธอคิดอะไรกันอยู่ เอ้ย รู้แล้วจะเล่นอะไร เอาให้หัวใจวายเล่นกันดีกว่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นปะนะ แต่ขอลองหน่อยอยากลองของฉันป้านะ ใช่เหรอ แค่ลองเฉยๆ พลังครับเมื่อยค่ะช่วงนี้ คิดเหมือนกันนั่นแหละ <coughs> พี่ฟิล ไปแหละมา กูก็ดูอยู่จังวะกูเนี่ย มานอนท่า นี่ดีกว่า มาใหม่ครับสวัสดีครับ ให้ยุ้ยมารออีกสักนิดนึง บุญมีแต่จุกปิดบัง save ตัวเองก่อนเนาะทุกคน save กูเนี่ย save อายุเท่าไหร่28ค่ะ Well bad what does it mean?
มีโทรส่วนตัวไหม ไม่อยากดูค่ะ ไม่ต้องเสียสายตาเนาะเก็บไว้ดูของตัวเองนะคะ คุณพี่น้องอ่ะ ช่วยได้ แต่ก็กรุณาส่งเงินมาเยอะๆหน่อย แต่ว่าถ้ามีไม่มากพอที่หนูขออ่ะ ก็ไม่ต้องโชว์เนาะ ทำเป็นขาลูก W ได้ไหมครับ ทำไม่เป็น ของพี่น้อยนะ 48 48เหลือเกิน โอ้ ยิ่งกว่า 48 อีกเหรอ ใช่ thank you so much ชันหลังหน่อยครับ รอ feeling ก่อนนะคะ 54K ไหม ไม่ต้องถ่ายส่งมาให้ดู ถ้า 54 จริงก็ใช้มือไปก่อน สวัสดีค่ะ ของผมว่า19โถ อีพ่อคนอวดอย่างเงี้ย 40 น้อย Follow me please see me tomorrow again and one Valentine Day I will to follow you back ชื่ออะไรครับผมชื่อพลอยครับ อยู่แถวไหนครับ อยู่ในใจพี่ได้ไหมคะ มีแฟนยังค่ะ เพลงจบแล้วอะทุกคน มันพี่ไม่ใหญ่ อะไร พี่เบล แน่นมาก อะไรแน่น ของผมทั้งใหญ่ทั้งยาว ไม่ต้องบอกก็ได้ ไม่ได้อยากรู้ ไม่ได้อยากเห็น ไม่ได้อยากดู ขอ ID ไลน์หน่อย ในบีโก้ก็พอค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่ซองเอขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันเธอไม่ใช่เต็น <laughs> บ้า พี่เบลหนูไม่ได้ขนาดนั้นหนูแค่เกือบด่าไปสองรอบแล้ว อีกนิดนึงฟิวจะขาดละ คนปรับส่งดาวให้หนูหน่อย เอาเก็บไว้พรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> มันอีกนิดเดียวจะส่งดาวแล้วไง เฮ้อสภาพ พี่บุรีสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ Oh, thank you. ขอบคุณค่ะเพราะไม่เพลงนี้ดีกว่า หนูให้รางวัล Is for you give BB You see. ไปติดตามกลับค่ะ เดี๋ยวว่ากันเนาะ เย้ทุกคน This is for your gift. เย้